แล้วขับรถเป็นไหม
ฮะ
ขับรถเป็นไหม
รถกับเป็น
โอ้เก่งเหรอ เออ แล้วเตทับโยกันไล่คนไหม
ไล่คน
โอ้ และกลุ่มเดียวก็ไม่เตโยขี่ดีวงแต่โยหัวพานกลุ่มเดียวกันไหม
มันกลุ่มเดียว
อ๋อกลุ่มเดียวก็ให้โบไปโยแต่หัวพานตรงนั้นผมไปเจอแล้ววันนั้น เก่งเดือดออกมาคนเดียว แล้วไอ้เล็กกันห้าเองไหมล่ะดูเขานาย
ร้อยเอง
โอ้เก่ง ต้องขึ้นบนเขาไหมหรืออยู่ในตามป่า
โอ้มันอยู่ในป่า
อยู่ในป่าเนาะเป็นหยันใช่ไหม
มันมันเป็นหยัน
โอ้ เสือไปแล้วต้องต้มไปแล้ววันนั้นเสือไปแล้วยี่สิบบาทกันต้องต้มเลย ที่เดินมาจากไหนเดี๋ยวจากนู้นเนี่ย
เออ
อ๋อโลกิโลอ๋อโลเสียโล กดเดรานั้นเจอว่าเวียนไปแล้วว่าช่วยซื้อเอากดเรือได้ก่อนแล้ว นั่นต่อจากว่าลาวเออ
เออล่ะนี่ฮะตัวเดียวนี่มัน
โอ้โอ้ได้ราคาดีกันนั่น ก็เดี๋ยวนะหัวไอ้เล็กเออแกแก๊ดแกเหมยบำรุงตันใจเออคนใจ เออ แล้วก็สอนมาแต่โบราณนู้นคนแก่ๆสอนมาเออบอกเออ
อืม
เห็นมีไล่ยาเห็น
เห็นแล้วครับหัวไอเหล็กสมุนไพร ของจามวันนี้เงาะป่า เป็นยาสมุนไพรที่ต้มดื่มน้ำ แก้ปวดแก้เมื่อยและก็เป็นยา บำรุงของท่านชายนะครับ ตามตำราของเจ้าเงาะป่ามันนิ
แค่กี่ห้ากิโลได้มั้งมาเดินขึ้นกวนนี่โอ้โห เดินมาคนเดียว แล้วตื่นป่าได้ว่าเจ้า ตื่นว่ารุงตื่นป่าได้ว่ารุงเนอะ
ฮะ เออ
โอ้แล้วเดินแล้วไปห้าไปห้ามาเมื่อวานเนอะ
อืม
โอ้นี่ไม่กินได้ที่ว่าเจ้าไปกินเตียงทีเดียว โอ้นี่เบอร์ห้ากิโลวะมาถึงนี้ อืม อืม แล่รถด้วย อย่าเกินห้าสิบบาทอย่างห้าสิบบาทนี่ <laughs> เอา
ยี่สิบบาท
ยังยังเอาตาอย่าเกินห้าสิบบาทอย่างห้าสิบบาท
อ่านั้นสามสิบแล้ว
ตามคลิปแล้วอ่าเอาเอ็นดูระวังเล่นเล่นเล่นรถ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  เอ็นดูมันมีปีการฝากกล้องไปได้เล่นรถด้วยอย่าเคบอย่าเคบอย่าเคบ มูเดินไปใกล้ของในลาดเนาะแกง เออเดี๋ยวไปตรงเอ็นดูเรา มาตรงเลยเลยเลยรถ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 
ช่วยถึงเดเลยไป
อ้าวไปไปไปดูแห้งเออ กินร้อยไม้ กินร้อยไม้ร้อยเหรอเหนื่อยเหนื่อย ชอบกินไก่ย่าง เดินมาไกลนะครับห้ากว่ากิโล มาส่ง ที่ทับเจอแม่ค้าขายของ ด้วยความหิวนะครับกินไก่ย่างนะ เดี๋ยวตังกันเนอะ
เออ
อ่าโอเคเดี๋ยวก่อยเลี้ยวไป โอ้ได้กินของกิน เหนื่อยร้อย กินอร่อย อย่างจัวได้เป็นแรงไปห้าอ้วยและกล่าว <laughs> อ้าวไม่มีน้ำก่อนแล้วไปกินน้ำเดือทับเลย อืมได้กินแล้วเป็นแรงอย่างชัวเนาะแก้เหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยแล้ว <laughs> เออ ตอนนี้เข้ามาไกลราวสิบกว่ากิโลแล้วครับ จะไปส่ง ถึงหน้าทับหน้าที่พัก โอเค <laughs> มาปลือคอยพบกันแล้ว
เออเออ เออเออ
เออกลับกลับ อืม
อันนี้เอาเบียร์ยี่สิบบาทกันนี่
<laughs> อืมเอา
เออ
ครับ
ก็จะมา
เออรู้จักขอบใจใช่ได้ ก็เดี๋ยวขอบคุณไม่ใช่ขอบใจเออเออ